เอ็มก็ยังไม่เห็นว่ามีเสียงอะไรนะครับ หรือว่าออมเล็ตจะติดอยู่ในบ้านผีสิงแล้ว ออมเล็ตจะติดอยู่ในบ้านประตูแดงตลอดไปแล้วไม่สามารถออกมาได้แล้ว เฮ้ยทำยังไงดีอะทุกคน พ่อเอ็มไม่น่าปล่อยให้ออมเล็ตเข้าไปกับ FC เลย โอ้ยร้องไห้เลย ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โหเขากลัวมากนะครับ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
บ้านประตูแดง บ้านผีสิงในตำนานที่เขาว่าเฮี้ยนมากนะครับ วันนี้พ่อเอ็มมี challenge จะให้ออมเล็ตนะครับ เข้าไปในบ้านประตูแดงโดยไม่มีพ่อเอ็มนะครับผม เราเสียค่าเข้าบัตรราคา 199 บาท ดูซิว่าออมเล็ตจะเข้าไปได้หรือเปล่า แล้ววันนี้อาจจะมี FC ที่นี่ที่เขาอยากเข้าไปแต่พ่อแม่ไม่อยากเข้าไปด้วย อาจจะต้องหาแล้วก็พาออมเล็ตเข้าไปด้วยกันทั้งสองคนใครเป็นผู้โชคดีได้ไปกับออมเล็ตลองติดตามดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประวัติบ้านประตูแดงคร่าวๆกันก่อนนะครับ และนี่ก็คือประวัติของบ้านประตูแดงคร่าวๆนะครับผม นี่คือจุดซื้อบัตรนะครับ เดี๋ยวพ่อเอ็มจะหาผู้โชคดีแล้วก็พาออมเล็ตเข้าไปในบ้านประตูแดงนะครับ ดูว่าเขาจะรอดออกมาได้หรือเปล่านะ ไปดูกันนะครับ คือตอนเนี้ยพ่อเอ็มอ่ะไม่อยากเข้าไปให้ออมเล็ตเข้าคนเดียว แล้วก็มี FC นะครับ น้องน้องชื่ออะไรคะ น้องปันน้องปันจะอาสาเข้าไปกับออมเล็ตนะจับมือกันเข้าไปนะโอเคไหมโอเคไหมเดี๋ยวพ่อเอ็มซื้อบัตรก่อนนะโอเคไหมเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันครับพ่อเอ็มไม่เข้าไปแล้วลองดูว่าน้องปันกับออมเล็ตจะออกมาจะรอดหรือเปล่านะครับผม <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวออมเล็ตกับน้องปันเขาจะเข้าไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าออมเล็ตกับน้องปันเข้าไปแล้วจะรอดออกมาได้เปล่าโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ไปนะครับ
เอาแม่จับมือไปด้วย
คือออมเล็ตอะเขาเป็นคนชอบเข้าบ้านผีสิงนะครับ แล้วก็น้องปันพอดีเขาก็อยากเข้าพอดีแล้วคุณแม่ของน้องปันเขาก็ไม่ได้เข้าด้วยนะครับ เฮ้ยนี่ขอดูบัตรหน่อยออมเล็ต นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวออมเล็ตจะเอาบัตรตัวนี้เข้าไปนะ เดี๋ยวเราไปรอคิวเนาะเราเข้าไปรอคิวตรงนู้นไปลูกไปจับมือกันไปเลยลูกจับมือกันไปเลย เฮ้ยมีคนกรี๊ดอยู่ข้างใน เราอย่าไปกลัว เรากลัวเราจับมือไว้แล้วก็กรี๊ดนะไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เข้าตรงไหนเข้าตรงไหน นี่ช่องน้ำเงินช่องน้ำเงินเดี๋ยวพ่อไปส่งเอาแล้วนะครับ ภารกิจเข้าบ้านผีสิงนะครับ ที่ผู้ใหญ่ไม่ได้เข้าไปด้วยนะครับ ระหว่างออมเล็ตกับน้องปันนะครับ เป็น FC ที่มาเจอที่นี่พอดีนะครับ สองคนครับผม นี่
ไหวแน่นะ
ไหวจับมือกันไปไม่ต้องกลัวลูกเราต้อง
เนี่ยเดี๋ยวไปพร้อมกลุ่มอีกก็ได้จะไม่ต้องคนสองคน
เกาะกลุ่มไปเราต้องเผชิญความกลัวไปให้ได้จับมือกันไว้นะ
ย้ายไปย้าย
เอาแล้วนะครับ มาแล้วครับผมมีคนมาต้อนรับแล้วนะครับ เป็นภารกิจทิ้งลูกเข้าบ้านผีสิงนะครับ คนเดียวนะครับกับ FC 1 คนนะครับผมนี่อันนี้คุณแม่ของน้องปันนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันว่าออมเล็ตนะครับ จะรอดหรือเปล่าเขากลัวนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปกับพ่อด้วยนะ แต่เขาก็อยากจะเข้ามากนะครับสำหรับบ้านประตูแดงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ แล้วก็หายเดี๋ยวพาไปล้างออมเล็ตหันหน้ามาก่อน หันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อนสองคนหันหน้ามาก่อนเอาไปแล้วสองคนนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนเขาออกมาเขาออกทางนั้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรารอดูว่าเขาจะไปเผชิญกับอะไรเดี๋ยวเขามาเล่าให้ฟังนะครับ เนี่ยเขาอยู่ข้างในกันนะเดี๋ยวเขาจะออกมาทางนี้นะไม่รู้ว่าออมเล็ตจะรอดหรือเปล่านะครับ <laughs> ปล่อยให้ไปกันสองคนเองนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะออกมาเป็นยังไงนะเพราะว่าข้างในเขาก็จะมีทำผีหลอกขึ้นมาเต็มมากมายนะครับ เป็นคลิปที่พ่อเอ็มปล่อยให้ออมเล็ตเข้าบ้านผีสิงจริงๆออมเล็ตเขาเข้าบ้านผีสิงบ่อยมากนะครับโดยเฉพาะบ้านผีสิงที่พัทยาซึ่งโหดมากเขาก็รอดกันออกมาได้นะครับ นี่ออกมาเขาก็จะออกมาทางนี้เดี๋ยวรอออมเล็ตนะครับว่าจะออกมายังไงนะครับ อ๋อเขามีจับกันไว้ด้วยเห็นไหมนี่เห็นไหมโอ้ร้องไห้เลยโอ้ย เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยเก่งมากเลย ออมเล็ตออกมาตรงเนี้ยไม่รู้ว่าเขาจะรอดไหม
รอดเขาเก่ง
คือเขาอยากเข้ามากอ่ะเนาะ
ใช่เขาเก่งแล้ว
เรา ก็ไม่อยากเข้าอ่ะ
วันก่อนแม่อุพาไปดูธี่หยดเขายังไม่กลัวเลยพ่อเอ็ม
ใช่ปะออมเล็ตเขา
เก่งมาก
สร้างแบบเขามีภูมิเรื่องความกลัวนะเพราะเราแบบชอบดูผีชอบฟังเรื่องผีกันตลอด
ใช่ ดูบ่อย
ส่วนคนนั้นน่ะ
กลัวมันนี่ร้องไห้ค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ร้องไห้ตลอดเวลา
กลัวไปหมดเลย
ไม่จะไปบอกว่าเขาบอกว่าพ่อเอ็มมารักแต่พี่ออมเล็ตส่วนแม่อัวก็ไม่รักหนูเพราะว่าไม่พาหนูเข้าไปข้างใน
เหรอ โอ้อยากเข้าไปด้วยนะเดี๋ยวรอดูออมเล็ตออกมาแล้วกัน
แล้ว ถามว่าถ้าเอาไปเขาจะเข้าไปไหม
เข้าไปก็เป็นภาระ
ภาระ
<laughs> งอนวิ่งไปวิ่งมาอยู่งอนมากเลยนะครับเฌอเบ็ท ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ5 นาทีครับเอ็มก็ยังไม่เห็นว่ามีเสียงอะไรนะครับหรือว่าออมเล็ตจะติดอยู่ในบ้านผีสิงแล้ว ออมเล็ตจะติดอยู่ในบ้านประตูแดงตลอดไปแล้วไม่สามารถออกมาได้แล้ว เฮ้ยทำยังไงดีอะทุกคน พ่อเอ็มไม่น่าปล่อยให้ออมเล็ตเข้าไปกับ FC เลยเฮ้ยโอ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 ้ยเริ่มละโอ้ยมีคนแหกปากด้วย โอ้ยเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดลั่นเลย เสียงกรี๊ดลั่นเลยน่าจะใกล้ถึงแล้วครับ รอดูออมเล็ตว่าเป็นยังไงนะครับผม อุ้ยมีเสียงอะไรไม่รู้ข้างในอุ้ย โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเป็นยังไงบ้างโอ้ยรองเท้าหลุดเลยน้องปัน สนุกไหมคะ สนุกไหมคะความรู้สึกกรี๊ดตลอดกรี๊ดแหละสนุกเวลาเข้าบ้านเป็นเสียงต้องกรี๊ดพี่ออมเล็ตกรี๊ดไหม ไม่กรี๊ดเลย โอ้ยร้องไห้เลยไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โหเขากลัวมากนะครับร้องไห้เลยอ่ะเห็นไหมน่ากลัวเห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ยนี่อันนี้พี่เขาร้องไห้ขอบคุณนะคะน้องปัน ไป ออมเล็ตเป็นไงบ้างเดี๋ยวค่อยไปสัมภาษณ์ออมเล็ตแล้วกันครับตอนนี้นี่พี่เขาออกมาจากบ้านผีสิงแล้วเขาร้องไห้เลยนะครับ น่ากลัวมากเลย เมื่อกี้ เป็นจังหวะพอดีนะครับคือคุณป้าเขาเข้าไปคนเดียวเขาอยากลองเข้าไปแล้วเขาออกมาพร้อมกับออมเล็ตแล้วเขาก็ร้องไห้เลยนะตอนแรกเพื่อนก็นึกว่าเขาแบบ อำอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขากลัวจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่ออมเล็ตก็สามารถออกมาได้กับน้องปันนะครับส่วนน้องปันก็กรี๊ดสนุกสนานเลยส่วนออมเล็ตบอกว่าเขาไม่กรี๊ดเลยเดี๋ยวเพิ่มไปสัมภาษณ์ออมเล็ตแล้วกันว่าเป็นไงนะครับผมก็ขอให้คุณป้า ขวัญเอ้ยขวัญมานะครับผม <laughs> ก็ออกมาแล้วครับตอนนี้ออมเล็ตก็ยังมีอาการเหมือนคล้ายๆว่าสั่นๆอยู่นะออมเล็ตรู้สึกมันน่ากลัวไหม
กินไหม
มันน่ากลัวเพราะว่าไม่มีพ่อแม่ไปด้วยหรือยังไง หรือว่าข้างในมันน่ากลัวจริงๆมีผีเยอะไหม
ว่า ข้างในมันน่ากลัว เยอะอยู่ประมาณ 4-5 ตัว
แล้วมืดไหม
มืด
มืดด้วยใช่ไหมข้างใน มืดแล้วก็ออมเล็ตก็เข้าไปแล้วแบบผี 4-5 ตัวเลยเหรอแล้วมีแสงมีเสียงอะไรไหม
มี
แล้วถ้าเทียบที่นี่กับที่พัทยาโรงพยาบาลผีที่เราไป
เขามีแบบ อะไรด้วยอ่ะอะไรนะที่เล่าอ่ะเป็นเล่าอ่ะ
อ๋อเล่าเรื่องผีเหรอ
ตอนแรกอ่ะเล่าก่อนแล้วเล่าแป๊บเดียวแล้วคนยายคนนั้นที่เล่าอ่ะเขาบอกมา
อ๋อเล่าเรื่อง เหรอ
ก็คือปันกี้ตลอด
เหรออ๋อปันคิดตลอดเลยก็ขอบคุณน้องปันด้วยนะครับอุตส่าห์มาเป็นเพื่อนออมเล็ตนะครับผม นี่ครับแล้วก็มีนี่ทำหน้าน่ารักจังเลยดูสิ นี่ออมเล็ตดูน้องหลอกนี่ออมเล็ตนี่หลอกพี่ออมเล็ตหน่อยลูกหลอกพี่ออมเล็ตหน่อย <laughs> น่ารักจังเลยครับขอบคุณครับ แล้วมันมีผีอะไรบ้างส่วนไหนข้างใน
ก็มีผีแบบผีโจรผีคุณหมอ
ผีคุณหมอ
เป็นแบบ บางส่วนก็จะมีแต่ผู้ชาย
มีผู้ชายผีผู้ชายใช่ไหม
ผีผู้ชายจะเยอะสุด
แล้วออมเล็ต ถ้าเทียบ คุณยายมาดูแต่งหน้ามันผีเลยเนาะ เหมือนผีพยาบาลครับผี ผีฝรั่งแล้วคุณยายชอบนะคุณยายชอบ คุณยายยังมาชมว่าสวยเลยเห็นไหมแล้วออมเล็ตให้ความน่ากลัวระหว่างที่นี่กับที่พัทยาที่เราไปโรงพยาบาลร้างอันไหนน่ากลัว
เขาเลยว่าที่ พัทยามันจะน่ากลัวกว่านิดนึง
มันเหมือนจริงหมดเลยเนาะใช่ไหมที่นั่นอ่ะ
ใช่แต่ อันเนี้ยมันไม่ค่อยมีแบบมันแค่เขาแค่เดินมาแป๊บเดียว
อ๋อเขามาทำให้เราตกใจใช่ไหม
ก็คือเขาแบบ ออกไปจากบ้านฉันอยู่
คือตอนออมเล็ตออกมาออมเล็ตก็น่าเสียเหมือนกันนะครับผมว่าเมื่อไหร่มันจะจบใช่ไหมอยู่ข้างในแล้วออมเล็ตคิดว่าถ้ามีบ้านผีสิงออมเล็ตจะเข้าไปอีกไหม
ไม่เข้าแล้ว
ไม่เข้าแล้วถ้าไม่มีพ่อเอ็มถูกไหม ต้องมีพ่อเอ็มใช่ไหมแต่เมื่อกี้มีเพื่อนไปด้วยก็ดีใช่ไหมก็ขอบคุณน้องปันด้วยนะครับออมเล็ตก็อยากจะไปตามหาน้องปันอยู่นะไม่รู้ไปไหนแล้วกันนะโอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วครับส่วนน้องเฌอเบ็ทก็ไม่ได้เข้าไปนะเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายก็จะไปเดินดูงานกันต่อสักแป๊บนึงแล้วก็ไปตามหา น้องปันใช่ไหมหรือปอเดียวกันเลยโอเคนะปล่อยออมเล็ตเขาไปเล่นกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเก่งมากลูก